มัทฉะสูตรพิเศษมีสิ่งใดที่ทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ พี่ปลาต้องเลือกที่จะใช้หรือดื่มสินค้าอะไรก็ตามต้องมีประโยชน์ วันนี้พี่ปลาเลือกมัทฉะสิ่งนี้ค่ะ และประโยชน์ของมันคืออะไร มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ มัทฉะสูตรพิเศษที่พี่ปลาดื่มอยู่เป็นประจำ มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ 1. มี Natural Caffeine ช่วยกระตุ้นระบบประสาทให้ใช้พลังงานสำรอง ทำให้ร่างกายเราตื่นตัวสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญ 2. มี L-Theanine ช่วยเพิ่มสมาธิความสามารถในการเรียนรู้จดจำ ช่วยเพิ่มคลื่นอัลฟาในสมอง ซึ่งทำให้เรารู้สึกสงบผ่อนคลายลดแรงกดดัน 3. มีคาเทชิน ช่วยบำรุงเซลล์สมองให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เร่งการเผาผลาญไขมันค่ะ โอ้ยเท่านี้เราก็ต้องเลือกดื่มชามัทฉะสูตรพิเศษนี้แล้วนะคะ แล้วเรามาดื่มกันค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ